ยินดีต้อนรับสู่ช่องสุขจากการฟังธรรม ช่องทางเล็กๆ ที่ตั้งใจถ่ายทอดธรรมะด้วยถ้อยคำเรียบง่าย ฟังสบาย เข้าใจง่าย เพื่อช่วยให้ใจของเราเบาลง ผ่อนคลายมากขึ้น ลดความกังวล และค่อยๆนำพาใจกลับสู่ความสงบอย่างแท้จริง ในวันนี้ขอนำทุกท่านมาพิจารณาธรรมะเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวใจของการดับทุกข์ในทางพุทธศาสนา นั่นคือ ยิ่งหนีทุกข์ ยิ่งเจอทุกข์ หลายคนยิ่งเร่งใช้หนี้ยิ่งรู้สึกทุกข์ เพราะใจเต็มไปด้วยความกลัว ความกดดัน และการโทษตัวเอง หนี้แท้จริงแล้วเป็นเพียงภาระทางโลก แต่ความทุกข์เกิดจากใจที่เผลอแบกเรื่องอนาคตไว้มากเกินไป พระพุทธเจ้าสอนให้เราแยกปัญหาออกจากอารมณ์ ทำหน้าที่แก้หนี้ด้วยสติ วางแผนด้วยปัญญา แต่ไม่ซ้ำเติมใจด้วยความฟุ้งซ่าน เมื่อใจสงบเราจะเห็นทางออกชัดขึ้น ทำทีละก้าว ไม่โทษตัวเอง ไม่เปรียบเทียบกับใคร หนี้อาจยังมีอยู่ แต่ทุกข์จะค่อยๆลดลง เพราะใจไม่ยึดติด ไม่ตื่นตระหนก การชำระหนี้ที่แท้จริง เริ่มจากการปลดหนี้ในใจ เมื่อใจเบา ภาระภายนอกก็เบาตาม ขอให้ธรรมะวันนี้ช่วยให้ทุกท่านมีกำลังใจ มีสติ และพบความสุขสงบจากการฟังธรรมในทุกๆวัน ยิ่งเร่งยิ่งหนี้ใจยิ่งเจอทุกข์ เป็นประสบการณ์ของคนจำนวนมากในยุคนี้ ไม่ใช่เพราะหนี้เพิ่มขึ้น แต่เพราะใจแบกรับความกดดันมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่คิดถึงยอดหนี้ ใจจะรีบวิ่งไปหาอนาคต เห็นภาพวันที่ยังไม่มาถึง เห็นความไม่แน่นอน เห็นคำตัดสินของคนรอบข้าง ใจจึงไม่อยู่กับปัจจุบัน และเมื่อใจไม่อยู่กับปัจจุบัน ทุกข์ก็เกิดทันที ในทางธรรม นี่เป็นเพียงสภาพหนึ่งของชีวิต ไม่ต่างจากความแก่ ความเจ็บ ความเหนื่อย หรือความผิดพลาดในอดีต แต่ใจของเรามักเติมความหมายให้หนี้มากเกินจริง เราเอาหนี้ไปผูกกับคุณค่าของตัวเอง เอาหนี้ไปตัดสินว่าชีวิตล้มเหลว เอาหนี้ไปสร้างความกลัวว่าพรุ่งนี้จะอยู่ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวหนี้ แต่เป็นความคิดที่ใจสร้างขึ้น แล้วใจเองก็เป็นผู้รับทุกข์จากความคิดนั้น หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้ารีบใช้หนี้ให้หมด ทุกข์จะหายไป จึงเร่งทำงานหนัก กดดันตัวเอง อดทนจนเกินกำลัง แต่ลืมดูแลใจ เมื่อร่างกายล้า ใจก็ยิ่งอ่อนแรง เมื่อใจอ่อนแรง ปัญญาก็ไม่เกิด กลายเป็นวงจรที่ยิ่งพยายามยิ่งเครียด ยิ่งเครียดยิ่งมองไม่เห็นทางออก ธรรมะไม่ได้สอนให้หนีหนี้ แต่สอนให้ตั้งหลักที่ใจก่อน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น เราไม่ได้ยึดแค่เงิน แต่ยึดภาพชีวิตที่ควรจะเป็น ยึดความคาดหวังของตัวเองและคนอื่น เมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามนั้น ใจก็ต่อต้านความจริง ความต่อต้านนี่เองคือทุกข์ นี่จึงไม่ใช่ศัตรู แต่ความไม่ยอมรับความจริงในปัจจุบันต่างหากที่ทำให้ใจร้อน ใจหนัก และใจอ่อนล้า หากเราหยุดสักนิด มองหนี้ด้วยสติ จะเห็นว่าหนี้คือผลของเหตุปัจจัยที่ผ่านมา บางอย่างเกิดจากการตัดสินใจของเรา บางอย่างเกิดจากสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ การโทษตัวเองซ้ำๆไม่ได้ทำให้หนี้ลดลง แต่ทำให้ใจอ่อนแรงลง ธรรมะจึงชวนให้เราเปลี่ยนจากการตำหนิมาเป็นการเรียนรู้ จากความกลัวมาเป็นความเข้าใจ เมื่อใจเริ่มยอมรับความจริงได้ ใจจะสงบขึ้นเล็กน้อย และความสงบนั้นเองจะเปิดพื้นที่ให้ปัญญาเกิด เราจะเริ่มคิดเป็นขั้นเป็นตอน มองเห็นสิ่งที่ทำได้จริงในวันนี้ ไม่ต้องแบกทั้งก้อนของอนาคตมาไว้ในใจทั้งหมด ชำระหนี้ด้วยความรู้ตัว ทำงานด้วยใจที่ไม่เร่งรนจนเกินไป และพักใจเมื่อถึงเวลา นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความฉลาดในการดูแลชีวิต ธรรมะไม่ได้บอกว่าชีวิตต้องไร้ปัญหา แต่สอนให้เราอยู่กับปัญหาโดยไม่สร้างทุกข์เพิ่ม หนี้อาจยังอยู่ แต่ถ้าใจไม่เผลอไปแบกความกลัว ความอาย และความสิ้นหวังไว้พร้อมกัน ใจก็จะไม่จม เมื่อใจไม่จม เราจะยังยืนอยู่ได้ ยังหายใจได้ และยังเดินต่อไปได้อย่างมีสติ เมื่อกล่าวถึงเรื่องหนี้ คนส่วนใหญ่มักมองเห็นเพียงตัวเลข แต่ในมุมของธรรมะ สิ่งที่หนักกว่าตัวเลขคือ ภาระทางใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง หลายคนตื่นขึ้นมาในแต่ละวันด้วยความกังวล ใจยังไม่ทันลุกจากที่นอน ก็ถูกหนี้ดึงไปอยู่กับความคิดเรื่องเงิน เรื่องภาระ เรื่องความไม่มั่นคง ใจที่ยังไม่ทันตั้งหลัก จึงอ่อนแรงตั้งแต่เริ่มต้นวัน และเมื่อใจอ่อนแรง ทุกการกระทำก็เต็มไปด้วยความฝืน ความรีบ และความกลัว ในความเป็นจริงหนี้ไม่ได้ทำให้คนทุกข์เท่ากัน บางคนมีหนี้มากแต่ใจยังพอสงบ บางคนมีหนี้ไม่มากแต่กลับนอนไม่หลับ นี่แสดงให้เห็นชัดว่า ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่หนี้ แต่อยู่ที่วิธีที่ใจเข้าไปเกี่ยวข้องกับหนี้ ใจที่คิดตลอดเวลาว่าต้องหมดให้เร็วที่สุด ไม่งั้นชีวิตพัง จะสร้างแรงกดดันอย่างมหาศาลให้ตัวเอง โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังทำร้ายใจมากกว่าช่วยแก้ปัญหา ธรรมะสอนให้เราดูเหตุปัจจัยอย่างตรงไปตรงมา หนี้เกิดจากการใช้ชีวิตในช่วงหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วยความจำเป็น ความไม่รู้ หรือความหวังดีต่อครอบครัว สิ่งที่ผ่านไปแล้วไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ แต่ใจของเรามักดึงอดีตกลับมาลงโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความคิดว่าถ้าวันนั้นไม่ทำแบบนี้ วันนี้คงไม่ลำบาก เป็นความคิดที่ดูเหมือนมีเหตุผล แต่แท้จริงแล้วเป็นความคิดที่บั่นทอนพลังใจอย่างช้าๆ เมื่อใจมัวแต่ติดอยู่กับอดีต ปัจจุบันก็ถูกละเลย เราอาจกำลังทำงานอยู่ แต่ใจกลับฟุ้งไปถึงวันที่ยังไม่มีทางออก ความฟุ้งนี้ทำให้การทำงานขาดประสิทธิภาพ ยิ่งทำยิ่งเหนื่อย ยิ่งเหนื่อย ยิ่งท้อ แล้วใจก็เริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง ธรรมะจึงเตือนให้เรากลับมารู้ตัวในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเท่านั้นที่เราสามารถลงมือทำอะไรได้จริง อีกด้านหนึ่ง ใจที่เป็นหนี้มักแบกความอายและความกลัวสายตาคนอื่น เรากลัวถูกมองว่าล้มเหลว กลัวถูกดูถูก กลัวเสียศักดิ์ศรี ความกลัวเหล่านี้ทำให้ใจปิด ไม่กล้าขอคำปรึกษา ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ ทั้งที่ในหลายกรณี การเปิดใจคุยอย่างมีสติ อาจทำให้สถานการณ์เบาลงได้มาก แต่เพราะใจถูกครอบงำด้วยอัตตา จึงเลือกอดทนเงียบๆ และสะสมทุกข์ไว้คนเดียว ในทางธรรม การแบกทุกข์คนเดียวไม่ใช่ความเข้มแข็ง แต่เป็นความไม่เข้าใจธรรมชาติของใจ ใจมนุษย์ต้องการทั้งสติและเมตตา สติเพื่อเห็นความจริง เมตตาเพื่อไม่ทำร้ายตัวเอง การบอกตัวเองว่าเรากำลังทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในตอนนี้ ไม่ใช่การปล่อยปละละเลย แต่เป็นการประคองใจให้ยังมีแรงเดินต่อไปได้ เมื่อใจเริ่มได้รับเมตตาจากตัวเอง ความคิดจะค่อยๆเปลี่ยนจากความตื่นตระหนก มาเป็นความรอบคอบ จากการเร่งรนมาเป็นการวางแผนอย่างมีสติ เราจะเริ่มเห็นว่าการใช้หนี้ไม่ใช่การวิ่งแข่งกับเวลา แต่เป็นการเดินทางที่ต้องรักษาจังหวะ หากเราวิ่งเร็วเกินไปโดยไม่ดูแรงของตัวเอง สุดท้ายอาจล้มกลางทาง และการล้มทางใจนั้นใช้เวลาฟื้นนานกว่าการล้มทางกาย ธรรมะจึงไม่ได้สอนให้เรามองโลกสวย หรือปลอบใจแบบหลอกตัวเอง แต่สอนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตว่า ทุกอย่างมีจังหวะ มีเหตุ มีปัจจัย ใจที่เห็นความจริงนี้จะไม่ดื้อดึง ไม่ฝืนเกินไป และไม่ทอดทิ้งตัวเองกลางทาง แม้ภาระยังไม่หมด แต่ใจจะไม่แบกน้ำหนักเกินกว่าที่ควรแบกในแต่ละวัน เมื่อภาระหนี้เข้ามาในชีวิต สิ่งที่เปลี่ยนไปก่อนตัวเลขในสมุดบัญชีคือ ท่าทีของใจ ใจเริ่มระแวง เริ่มระวัง เริ่มคิดมากกับทุกการใช้จ่าย แม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ใจไม่กล้าใช้ ไม่กล้าพัก ไม่กล้าสุข เพราะลึกๆกลัวว่าความสุขจะเป็นความผิด นี่คือความทุกข์ที่ค่อยๆซึมเข้ามาโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว
ธรรมะชวนให้เราสังเกตว่า ความทุกข์จากหนี้จำนวนมากไม่ได้เกิดจากการไม่มีเงิน แต่เกิดจากการไม่ให้ใจได้พัก ใจที่คิดอยู่ตลอดเวลาว่าต้องชดใช้ ต้องชดเชย ต้องรีบแก้ไข จะค่อยๆแข็งและตึง เหมือนเชือกที่ถูกดึงตลอดเวลาโดยไม่เคยผ่อนคลาย เชือกเส้นนั้นแม้จะไม่ขาดทันที แต่ก็หมดแรงรับน้ำหนักในที่สุด ใจก็เช่นเดียวกัน หลายคนพยายามยิงหนี้ด้วยความรู้สึกผิด เหมือนต้องชดโทษให้กับอดีต แต่การใช้หนี้ด้วยความรู้สึกผิด ไม่ได้ทำให้ใจเบาขึ้น กลับทำให้ใจยิ่งแบกหนัก เพราะทุกบาทที่จ่ายออกไป เต็มไปด้วยความกังวลและการตำหนิตัวเอง ธรรมะไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบ แต่เตือนให้เราทำหน้าที่โดยไม่ซ้ำเติมใจ เพราะใจที่ถูกซ้ำเติมจะไม่มีกำลังพอจะรับผิดชอบได้อย่างยั่งยืน ในทางพุทธเราถูกสอนให้รู้จักสัมมาทิฏฐิ คือการเห็นถูก เมื่อเห็นถูกเราจะรู้ว่าความผิดพลาดในอดีตคือบทเรียนไม่ใช่โซ่ตรวน เมื่อใจเห็นหนี้เป็นบทเรียน ใจจะเปิดรับการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าใจเห็นหนี้เป็นโทษ ใจจะหดแคบและกลัวจนไม่กล้าก้าวเดินต่อ การเปลี่ยนมุมมองนี้ไม่ได้ทำให้หนี้หายไปทันที แต่ทำให้ใจมีพื้นที่หายใจ อีกสิ่งหนึ่งที่มักเกิดขึ้นกับคนเป็นหนี้ คือการใช้ชีวิตแบบรอให้พ้นก่อนแล้วค่อยสุข เราผลัดความสุขไปไว้ในอนาคต คิดว่าเมื่อหนี้หมดแล้วค่อยยิ้ม ค่อยพัก ค่อยมีความสุข แต่ธรรมะชี้ให้เห็นว่า ใจที่ไม่ยอมสุขในวันนี้ ใจนั้นจะลืมวิธีการเป็นสุขในวันหน้า ความสุขไม่ใช่รางวัลปลายทาง แต่เป็นพลังระหว่างทาง หากใจไม่มีความสุขเลย ใจก็จะหมดแรงก่อนถึงจุดหมาย การมีสติอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยต่อหนี้ แต่หมายถึงการทำสิ่งที่ควรทำในวันนี้ โดยไม่แบกวันพรุ่งนี้มาไว้ในใจทั้งหมด วันนี้เราทำได้แค่ไหน ก็ทำแค่นั้นอย่างรู้ตัว ไม่ตำหนิ ไม่เร่ง ไม่ทอดทิ้งใจ การรู้ขอบเขตของตัวเองคือปัญญา ไม่ใช่ความพ่ายแพ้
เมื่อใจเริ่มอ่อนโยนกับตัวเอง ความสัมพันธ์กับเงินก็จะเปลี่ยนไป จากเดิมที่เงินเป็นศัตรูกลายเป็นเครื่องมือ จากเดิมที่ยอดหนี้เป็นตัวตัดสินคุณค่า กลายเป็นเพียงตัวเลขหนึ่งในชีวิต ใจที่ไม่เอาคุณค่าตัวเองไปผูกกับตัวเลข จะไม่พังง่าย แม้ตัวเลขจะยังสูงอยู่ ใจก็ยังตั้งอยู่ได้ ไม่ล้ม ไม่หนี และไม่สิ้นหวัง ธรรมะจึงค่อยๆ พาเราเห็นว่า การแก้ปัญหาหนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการจัดการเงิน แต่เป็นการฝึกใจให้เข้มแข็งอย่างอ่อนโยน ฝึกให้รับผิดชอบโดยไม่โหดร้ายกับตัวเอง และฝึกให้อยู่กับความจริง โดยไม่สร้างทุกข์เพิ่มในใจทุกขณะ ในช่วงเวลาที่หนี้ยังคงอยู่กับชีวิต ใจของเรามักถูกบีบให้คิดแบบแคบลงโดยไม่รู้ตัว ทุกการตัดสินใจถูกชั่งน้ำหนักด้วยความกลัว กลัวพลาด กลัวผิด กลัวเสียโอกาส ใจที่อยู่กับความกลัวนานๆ จะค่อยๆสูญเสียความยืดหยุ่น ไม่กล้าคิด ไม่กล้าลอง และไม่กล้าเชื่อมั่นในตัวเอง ทั้งที่ศักยภาพของคนเราไม่ได้ลดลงเพราะหนี้ แต่ความเชื่อมั่นต่างหากที่ค่อยๆลดลงเมื่อใจถูกกดทับ ธรรมะสอนให้เราเห็นว่า ความกลัวไม่ใช่ศัตรู หากเราเห็นมันตามความเป็นจริง ความกลัวเป็นเพียงสัญญาณเตือน ไม่ใช่คำพิพากษาชีวิต แต่เมื่อเราเผลอเชื่อความกลัวทุกครั้ง ใจก็จะยอมจำนนและหยุดเติบโต หลายคนจึงติดอยู่ในวงจรเดิม ทำงานแบบเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิม ทั้งที่ลึกๆรู้ว่ายังมีหนทางอื่น เพียงแต่ใจไม่กล้าเดินออกไป เพราะกลัวผิดพลาดซ้ำ อีกด้านหนึ่งของการเป็นหนี้คือ การเร่งผลลัพธ์ เราอยากเห็นยอดลดลงเร็วๆ อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงทันตา เมื่อผลไม่เป็นอย่างที่หวัง ใจก็ท้อแท้ และเริ่มตั้งคำถามกับความพยายามทั้งหมด ธรรมะเตือนให้เราเข้าใจเรื่องกาลเวลา สิ่งใดที่ก่อตัวมานาน ย่อมต้องใช้เวลาในการคลี่คลาย การเร่งเกินไปโดยไม่คำนึงถึงจังหวะชีวิต จะทำให้ใจหมดแรงก่อนผลจะปรากฏ ในทางปฏิบัติทางธรรม สิ่งสำคัญไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความสม่ำเสมอ การทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง ด้วยใจที่ไม่ฝืนเกินไป จะสร้างพลังที่มั่นคงกว่า ใจที่เข้าใจเรื่องนี้จะไม่ดูถูกความก้าวหน้าเล็กน้อย ไม่มองข้ามเงินก้อนเล็กๆ และไม่สิ้นหวังกับวันที่ดูเหมือนไม่คืบหน้า เพราะรู้ว่าทุกก้าวมีความหมาย แม้ยังไม่เห็นผลชัดเจน คนเป็นหนี้จำนวนมากเผลอเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น เห็นคนอื่นสบาย เห็นคนอื่นก้าวหน้า ใจก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ความเปรียบเทียบนี้ทำให้ใจร้อนและสับสน จนลืมมองเส้นทางของตัวเอง ธรรมะชี้ให้เห็นว่า แต่ละชีวิตมีเหตุปัจจัยต่างกัน การเดินช้ากว่าไม่ได้แปลว่าล้มเหลว เพียงแต่จังหวะชีวิตต่างกันเท่านั้น เมื่อใจหยุดเปรียบเทียบ ใจจะเริ่มเห็นคุณค่าของความพยายามในแบบของตัวเอง เห็นความอดทน เห็นความรับผิดชอบ และเห็นความไม่ยอมแพ้ แม้ยังมีหนี้อยู่ สิ่งเหล่านี้คือคุณธรรมที่เงินไม่อาจซื้อได้ และเป็นทุนทางใจที่สำคัญยิ่งกว่ายอดเงินใด ๆ ใจที่เห็นคุณค่าของตัวเองจะไม่ถูกตัวเลขกดทับจนแหลกสลาย ธรรมะยังชวนให้เราพิจารณาเรื่องความพอประมาณ ไม่ใช่แค่ในเรื่องการใช้จ่าย แต่รวมถึงการคาดหวังต่อตัวเองด้วย การคาดหวังสูงเกินไปจะกลายเป็นแรงกดดัน การคาดหวังต่ำเกินไปจะกลายเป็นความประมาท ใจที่อยู่ตรงกลางจะรู้ว่าอะไรควรเร่ง อะไรควรผ่อน และอะไรควรวางลงชั่วคราว เพื่อรักษากำลังใจให้ยังเดินต่อไปได้ การฝึกใจในช่วงเป็นหนี้จึงเป็นบททดสอบสำคัญของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เรียนรู้ความอดทน ความจริง และความไม่แน่นอน ใจที่ผ่านการเรียนรู้นี้ แม้วันหนึ่งหนี้จะหมดไป ใจก็จะไม่หลง ไม่ประมาท และไม่กลับไปสร้างภาระซ้ำเดิมโดยไม่รู้ตัว ในระหว่างทางของการมีหนี้ สิ่งหนึ่งที่คนจำนวนมากมองข้ามคือ คุณค่าของการฝึกใจ เรามักคิดว่าช่วงเวลานี้คือช่วงที่เลวร้าย ควรรีบผ่านไปให้เร็วที่สุด แต่ในมุมของธรรมะ ช่วงเวลาที่ใจถูกกดดันนี่เอง คือช่วงที่เรามองเห็นนิสัยของใจได้ชัดที่สุด ใจจะเผยตัวตนออกมา ทั้งความกลัว ความโกรธ ความอาย และความอยากพ้นทุกข์โดยเร็ว หากเรามีสติพอ เราจะเห็นว่าทุกอารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่ต่างจากลมหายใจที่เข้าออก เมื่อเราฝึกมองอารมณ์โดยไม่เข้าไปเป็นมัน ใจจะค่อยๆแยกตัวออกจากปัญหาได้ เราจะรู้ว่า นี่คือนี่ และใจคือใจ แม้ทั้งสองจะเกี่ยวข้องกัน แต่ไม่จำเป็นต้องหลอมรวมเป็นสิ่งเดียวกันเสมอไป เมื่อใจไม่เอาตัวเองไปจมกับปัญหา ความคิดก็จะคมขึ้น การตัดสินใจก็จะรอบคอบขึ้น และพลังชีวิตจะไม่รั่วไหลไปกับความฟุ้งซ่าน อีกบทเรียนสำคัญคือ การเรียนรู้ที่จะวางศักดิ์ศรีลงชั่วคราว ไม่ใช่เพื่อยอมแพ้ แต่เพื่อให้ใจเบา คนจำนวนไม่น้อยทุกข์ เพราะไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองกำลังลำบาก ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ ไม่กล้าปรับรูปแบบชีวิต เพราะกลัวเสียหน้า แต่ธรรมะสอนว่า ศักดิ์ศรีที่แท้จริง คือการกล้ายืนอยู่กับความจริง ไม่หลอกตัวเอง และไม่ปล่อยให้ความดื้อของใจทำร้ายชีวิตในระยะยาว เมื่อใจเริ่มอ่อนลง ความเมตตาต่อตัวเองจะเกิดขึ้น เราจะเริ่มให้อภัยความผิดพลาดในอดีต ไม่ใช่เพื่อลืมบทเรียน แต่เพื่อไม่แบกความแค้นต่อตัวเองต่อไป การให้อภัยตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เพราะใจที่ยังโกรธตัวเองจะไม่สามารถสร้างอนาคตใหม่ได้อย่างสงบ ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนมืดมน ธรรมะยังเตือนให้เรามองเห็นความไม่เที่ยง หนี้ที่มีอยู่วันนี้ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป เช่นเดียวกับความลำบากทางใจ ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย การเห็นความไม่เที่ยง ไม่ได้ทำให้เราเฉื่อยชา แต่ทำให้ใจไม่สิ้นหวัง เพราะรู้ว่าความทุกข์ไม่ใช่สภาพถาวรของชีวิต
เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยสติ ทำหน้าที่แก้ปัญหาทีละขั้น โดยไม่กดดันใจเกินไป เราจะค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เกิดขึ้น ทั้งในด้านตัวเลขและในด้านความมั่นคงของใจ ใจที่เคยหวั่นไหวจะเริ่มนิ่ง ใจที่เคยร้อนจะเริ่มเย็น และใจที่เคยสิ้นหวังจะเริ่มมีความเชื่อมั่นในชีวิตอีกครั้ง นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำลายชีวิต แต่ความทุกข์ที่เกิดจากการแบกหนี้ด้วยใจที่ไร้สติต่างหากที่บั่นทอนเรา ธรรมะสอนให้เรารับผิดชอบต่อภาระด้วยปัญญา พร้อมกับดูแลใจด้วยเมตตา เมื่อใจไม่โทษตัวเอง ไม่เร่งรนเกินไป และไม่ยึดติดกับตัวเลขเกินควร ชีวิตจะค่อยๆคลี่คลาย แม้ภาระยังไม่หมด ใจก็จะไม่จม และยังมีแรงเดินต่อไปอย่างมั่นคง ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่สละเวลาเปิดใจรับฟังธรรมะในวันนี้ ขอให้ธรรมะเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยประคองใจให้ก้าวผ่านความทุกข์ไปได้ ด้วยสติและปัญญา